เอาละฮะ ทุกคนครับและนี่คือเพลงที่ทุกคนรอคอยกับซิงเกิลที่สามจากโบเมลดา
ถ้าอดีตของเธอ มันยังคงฝังใจ เธอจะดึงฉันเข้ามาทำไม เธอลบเขาไปจากใจไม่ได้ ถ้าเธอยังคงรักเขา แล้ววันนี้เรื่องของเราคืออะไร ถ้าอดีตของเธอ ยังคงไม่หายไป เธอจะดึงฉันเข้ามาทำไม เธอลบเขาไปจากใจไม่ได้ ถ้าใจเธอยังมีเขา ไม่เคยลืมคนเก่า แล้วยังจะมีฉันไปทำไม
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งฮะให้กับโบเมลดาครับ
เพราะมากๆเลยนะครับต้องบอกก่อนปกติแล้วนะครับเฮ้ยสองเพลงที่ผ่านมาเราจะเห็นพี่โบเนี่ยเป็นเพลงเรียกว่ามีจังหวะสนุกนิดนึงนะครับผมโยกโยกเต้นตามเฮ้ยเขาพีคเลยเป็นเพลงช้า
มีจังหวะเนาะ เออ เพลงนี้ช้าซึ้งอันดับแรกต้องบอกว่าขอบคุณ
โอ้
BECMusic นะที่เปิดพื้นที่ให้แบบว่าคนมีของได้ปล่อยของได้โชว์ของซึ่ง
ถูกต้อง ใช่ เพราะ
โบและทุกๆคนก็ทำออกมาได้ดีจริงๆเมื่อเมื่อกี้เพราะมาก
จริงๆผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเหมือนต้องมนต์สะกดไปอยู่กับเพลงของเขาเลยอะ
เออมันคือเพลงอะไรอะชื่อเพลงอะไรฮะ
ใช่ไหมครับ
ชื่อเพลงว่าฝังใจค่ะ เป็นเพลงช้าๆซึ้งๆค่ะที่สำหรับใครที่แบบว่าแฟนเก่าไม่เคยลบรูป เขาเรียกว่าแฟนคนปัจจุบันไม่เคยลบรูปแฟนเก่าเลยสักครั้งเพราะว่านั่นคือความทรงจำของเขา
ครับ
อ๋อ
แต่เขาลืมไปว่าความทรงจำมันอยู่ในนี้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ในรูปภาพ
ไม่ใช่นี่
ใช่ ก็เลยเกิดเพลงนี้ขึ้นมาค่ะ
อ๋อ นี่ฮะอ่ะปรบมือปรบมืออยากกรี๊ดกรี๊ดมาแฟนๆ
เอ อและนี่คือโบเมลดาครับคำถามสำคัญ
ฮะ
เราจะได้ฟังเพลงนี้เมื่อไหร่ครับพี่โบ
นี่ก็เป็นคำถามสำคัญที่อยากจะถามผู้บริหารเหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน
เราเราถามกันตรงนี้เลย
มัน
เมื่อไหร่
มันอยู่อยู่ในขั้นตอนการทำอยู่
ถามกันตรงนี้เลยเหรอครับ อ๋อ
เพราะว่านี่เพิ่งทำแค่ฮุกฮะส่วนท่อน
ค่ะ
A รออีกสองปีฮะถึงจะทำ
นะฮะ
อดใจรอแป๊บหนึ่งแป๊บ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดียว
แป๊บเดียวได้ฟังแน่นอนครับเต็มๆนะฮะนะ
นะครับ
ค่ะ
ครับเอาละฮะโบฮะในฐานะที่เราเป็นรุ่นแรกศิลปินรุ่นแรกๆของ BECMusic
ค่ะ
ช่วงท้ายนี้แล้วเดี๋ยวให้โบฝากดีกว่าฝาก BEC Music กับแฟนๆทุกคนสื่อมวลชนที่มาในวันนี้ฮะ
ได้เลยค่ะ ก็อย่างที่ทุกๆคนนะคะบอกไปค่ะ ก็ฝากศิลปินจาก BEC Music นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าวันนี้เกิดข้อผิดพลาดประการใดก็หนูก็ขอเป็นตัวแทนในการขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ว่าวันนี้พวกเราก็ตั้งใจที่จะมามอบความสุขแล้วก็ความสนุกให้ทุกคนได้มา enjoy กันค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้มีมาแค่นี้นะคะ Oops
Oops
แน่นอนแน่นอน
เดี๋ยวจะมีอีกแน่นอนค่ะ
บอกเลย
ใช
เออเพ่
ฝากเลย
ราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ให้โบไปเตรียมตัวกับ Oops ของเขาก่อนละกันโบเมลดาครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้นะคะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
และนี่คืองาน BEC Music Shoutout Showcase นะครับศิลปินทุกคนยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับ ลำดับต่อไปนะครับจะขอเชิญผู้บริหารจากบริษัท บี ซี World จำกัดมหาชนขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณปิ๊ก และสำหรับช่วงต่อไปนะครับทุกท่านจะอยู่บนเวทีนะครับขอเรียนเชิญผู้จัดของทางช่องสามของเราบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันครับขอเรียนเชิญเลยครับ
ขอได้เชิญทุกท่านเลยนะครับ
วันนี้ต้องบอกว่า โอ้โห แขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาร่วมงานกันเยอะมากจริงๆฮะเซน
ถูกต้องนะครับผม วันนี้เรียกได้ว่ามากันทั้งช่องและยังมีแฟนๆที่เข้ามาให้กำลังใจศิลปินที่ตนชื่นชอบด้วยนะครับ
ใช่ครับ เชิญผู้จัดทุกท่านเลยนะครับวันนี้มากัน
เรียนเชิญนะครับผู้จัดทุกท่านเลยครับ
ยกช่องจริงๆนะฮะ เรียนเชิญเลยนะครับ
เรียนเชิญครับ
พี่ก้องกำลังดูแลอยู่นะฮะ
อ่า
ต่อจากนี้ไปน่าจะได้มีผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆกับ
ถูกต้องครับ
สิให้ได้ติดตามกันยังไงต้องฝากแฟนๆทุกๆคนเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเชียร์ทุกๆศิลปินของเราด้วย
ครับ
แล้วก็ดีใจกับนักแสดงของทางช่องสามนะครับที่ในอนาคตเนาะ
เราจะได้เห็นกัน
อาจจะไม่ใช่แค่เป็นนักแสดงอย่างเดียวแล้วคุณอาจจะได้เป็นนักร้อง
ต้อง อ่าศิลปิน
เป็นศิลปินด้วย
นะครับอาจจะมี boy group girl group ด้วย
นะฮะต้องรอติดตามกันนะครับ
นะครับ ครับ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวนะครับของวงการ T-Pop ที่เป็นกระแสนิยมอยู่ในตอนนี้ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะฮะมาได้ถูกช่วงถูกเวลาจริงๆฮะเซน
ถูกต้องครับเรียกว่าช่วงนี้คือเป็นกระแสนิยมจริงๆไปที่ไหนนะครับผมทุกคนฟัง T-Pop จริงๆ
ใช่ครับ
และเหมือนเดิมนะครับใครที่ถ่ายรูปหรือจะลงรูปอย่าลืมนะครับ แฮชแท็ก BEC Music Showcase นะครับแฮชแท็กให้พวกเราดูกันเดี๋ยวพวกเราจะตามไปดูนะครับให้กำลังใจกันได้นะครับในแฮชแท็กนี้เลย BEC Music Showcase ครับ
ครับ กล้องไหนถ่ายยกมือนะคะโอเค
วันนี้เราต้องขอบคุณนักแสดงทุกท่านนะครับจากทางช่องสามและนักแสดง หลายๆคนจริงๆที่มาในวันนี้นะครับ
มีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์มาร่วมงานด้วยนะฮะแฟนคลับของศิลปินทุกคนเลยนักแสดงทุกคนเลยที่มาร่วมงานกันในวันนี้ครับลำดับต่อไปทุกท่านยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับวันนี้นักแสดงมาร่วมงานกันเยอะมากจริงๆ
ถูกต้อง นะครับ ครับ
นะครับอ่ะโอเคครับช็อตต่อไปนะครับขอบคุณผู้จัดทุกท่านครับเดี๋ยวเชิญผู้จัด
ขอบคุณผู้จัดทุกท่านครับ
ลงไปนั่งพักผ่อนก่อนนะครับ
ขอบคุณนะครับ และนี่นะครับคือผู้จัดจากทางช่องสาม
ใช่แล้วฮะ
ที่เรียกได้ว่ารังสรรค์ละครคุณภาพนะครับผมให้กับพวกเราได้ชมกัน
รวมกันอยู่ตรงนี้แหละฮะละครคุณภาพของทางช่องสามนะครับ
ครับ
ลำดับต่อไปนะครับทุกท่านที่อยู่บนเวทีครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับลำดับต่อไปครับนักแสดงมาร่วมงานกันเยอะมากขอเรียนเชิญนักแสดงกันเรียนเชิญครับพี่
ถูกต้องครับ อ่า เรียกได้ว่าเป็นทั้งนักแสดงและผู้จัดคุณภาพนะครับ
ใช่แล้วครับ
ของทางช่องสาม นะฮะจริงๆมีพี่โดนัทด้วยนะครับพี่โดนัทครับพี่โดนัท
เรียนเชิญครับ
เรียนเชิญนะครับพี่โดนัท
ตกหล่นใครไปขออภัยด้วยนะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยกันดูแลครับ ก็ต้องยอมรับจริงๆว่า
เรียนเชิญนะครับ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของทางช่องสามของเรานะครับกับการเปิด
ถูกต้อง
ตัวศิลปินของ BEC Music แล้วก็เรียกได้ว่าได้รับการตอบรับจาก คนในช่องเป็นอย่างดี
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้เซ็นไปด้วย
และนี่นะครับคือนักแสดงจากทางช่องสามนะครับ
เชิญเลยนะครับ
นี่คือนักแสดงคุณภาพนะครับจากทางช่องสามทุกคนนี่มีของจริงๆนะครับ
เดี๋ยวให้พี่ก้องเป็นคนจัดนะฮะ
วันนี้เรียกได้ว่าขนกันมายกช่องจริงๆนะครับกับนักแสดงช่องสามนะครับ
มากันยกช่องเลยนะฮะ
เหมือนเดิมนะครับแฟนๆที่ถ่ายรูปนักแสดงช่องสามนะครับสามารถลงแฮชแท็กได้นะครับกับ BEC Music Showcase นะครับ
กล้องไหนถ่ายยกมือเลยนะครับ อีกหนึ่งช็อตนะครับ
อีกหนึ่งช็อตนะครับ
ไม่เชื่อใครก็ได้แต่ขอให้เชื่อพี่ก้องปิยะนะฮะ เชื่อเขาหน่อยนะครับ สวยงามไหมฮะ
ขอบคุณนักแสดงช่องสามทุกท่านมากนะครับเอาวิดีโอครับทุกคนวิดีโออีกรูปหนึ่ง
วิดีโออีกหนึ่งอีกหนึ่งช็อตครับ
อีกหนึ่งช็อตวิดีโอนะครับผม
อยากให้พูดว่าอะไรไหม
เอาเราพูด บี ซี Music นะทุกคน
นะพร้อมๆกันนะ
เอาเลยนะพูด Music นะครับเดี๋ยวผมพูด บี ซี เอาหนึ่งสองสาม บี ซี บี ซี บี ซี ขอบคุณนักแสดงช่องสามทุกท่านมากครับ
กล้องทันไหมครับกล้องทันไหม ทันนะฮะโอเคนะเอาละและนี่คือ
และนี่คือ
BEC Music Shoutout Showcase ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านที่อยู่ที่นี่ด้วยคร
ขอบคุณมากครัับ
บ
ขอบคุณผู้บริหารนะครับนักแสดงศิลปินนะครับผมแขกรับเชิญที่มาร่วมงานในวันนี้มากนะครับและนี่คือ บี ซี Music ครับรับรองว่า บี ซี Music จะมีศิลปินคุณภาพนะครับผมที่จะมีผลงานทุกคนได้ติดตามแน่นอนครับ